สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ติงไง
ติ่งให้สุด
กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับ TREASURE 3 Minutes นะคะ ก็อีกเทปนี้ EP นี้ก็จะเป็นอีก 12 นาทีของ TREASURE
<laughs> ถึง 4 ตอน
หรือว่า 4 ตอนเองนะคะ โอเค แล้วก็มาดูดีกว่าว่า 3 นาทีของ TREASURE นี้ ครั้งนี้จะพาพวกเราไปทำอะไรกันบ้าง
เออ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือแบบน่ารักสนุกมากเลยจริง
ยังไม่ออกไปไหนเลยยังอยู่ในที่หอเลยอยู่เลยอยู่
ๆ
คือดื้อมาก
ใช่ หรือว่าจะอยู่ที่หอทั้งหมดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนเป็นกิจกรรมของแต่ละคนป่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ปะโอเค
แบบ
งั้นไปดูกันดีกว่าค่ะว่ารอบนี้
อืม
TREASURE จะพาเราไปทำอะไร
เราชอบที่แบบว่า
อ๋อ ออกมาข้างนอกแล้ว
เราชอบที่แบบว่าชื่อคลิปอะมันจะมีอีโมจิอะ
อ่า
ทุกตัวเลย ไม่ใช่อีโมจิเป็นแบบไอคอนอะทุกตัวเลยอะตั้งแต่แรกแล้ว
อันนี้ซ้อมร้องเพลง
เออ ก็มีรูปใหม่อะ
อืม
เป็นกิมมิคที่น่ารัก
แล้ว main vocal ทั้งสอง
แหกปากใส่กันแหละ
มาซ้อมร้องเพลง
แหกปากใส่กัน
เอ้ย
เออ
ไม่ดำ
ใส่สร้อยนะแม่
팝송이라도 하나 할래요.
อืม
Can <laughs> 잠깐만요, 잠깐만요. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I thank God I'm alive.
เสียงนี้แหละ เสียงนี้แหละที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็ก
You're just too good to be true. I can't take my eyes off you.
ตั้งแต่เสียงน้องยัง ไม่แตกอ่ะ
I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night.
ballad มากลูก
I love you, baby.
ใช่
Trust in me when I say.
โอ้ ต่อไปเราก็มา
오, 의자 준비했어.
อืม
이게 서서 하면 이게 그게 안 나요. 너를 만나
อ้า โดเรมอนนะ
그 이후로 사소한 변화들에 행복해져. 눈이 부시게 빛나는 아 침
โอ้ยจองอู
너를 떠올리며 눈 뜨는 하루 너를 바라보다 생각했어. 너를 만나 참 행복했어. 나 이토록 사랑할 수 있었던 건.
아, 너무 좋은데요?
ซีรีส์ได้เนี่ย
신나는 곡 하나 해볼까요? 진짜.
แล้วนอรือมันนาก็คือแบบ โอ้
널 좋아해. Really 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 내 맘을 받아줘. 벚꽃이 그렇게도 예쁘디 바보들아.
หมดเวลาแล้วเหรอ
엄지와 건지만 해도 내 맘을 너무 잘 표현해. 불토한다라니까. It's beautiful life, it's beautiful day. 너의 기억에서 내가 살 텐데. Beautiful life, beautiful day. 너를 잊고 싶지 않아. 또 덩그러니 내게 남겨져 있어. 너와의 기억, 너와의 추억. 저희가 3분 TREASURE
โอ้สุดยอด
노래 연습편
노래 연습편
해봤는데요. 설렘 포인트를 드리기 위한 그런 취지였는데 그래도
เต้นแรงมากเลยจริงๆค่ะ
있지 않았을까 싶어요.
지금까지
อยากเห็นจองอูเล่นซีรีส์อ่ะ
박정호였습니다.
감사합니다.
กึด
เพลง
อ๋อ
안녕하세요. 3분 트레저의 도영 하루토입니다. 오늘은 바로 얼굴
อ๋อ
นั่งทำไม
천재 하루토 편입니다.
EP นี้ที่มันเป็นไวรัลของฮารุโตะ
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เสยอ่ะ คลิป
โอ้
얼굴 천재
เสยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
돌아왔습니다. 이제 3분 동안
เอ อ
하루토 씨의 잘생긴 얼굴을 뽐낼 시간입니다.
ตอบกับการเสยผม
자신 있죠?
หล่อมาก
그러면은 바로 시작할까요?
ไม่กินอะไรเข้าไปเนี่ย
예.
Let's go.
네, 평상시에 이제 하루토 씨의 모습. 평상시에 입 귀여워요.
아니요.
하루토 씨가 안경을 써서 네, 과연 이 멋진 얼굴이 보일 수 있을지 없을지.
안경을 써본 적이 없어서.
준비됐어요?
예, 예.
하나, 둘, 셋. 참 돌릴게요. 하나, 둘, 셋.
ฉันรู้ ได้เลยมันหล่อ
자,
보이세요?
หล่อ
오,
อืม
มาก โอ้ย
อื ม
나쁘지 않은데요? 독서실 같은 데서 공부할 만한.
อ๋อ
가서 공부할 수 있어요.
아, 근데 그거 나쁘지 않다.
โอ้ยอย่าเสยเยอะ
네.
다음부터 안경 좀 쓰고 다니겠습니다.
얼굴 천재편 하루토 씨의 헤어스타일링 이제 시작하겠습니다.
처음은 뭐 어떻게 하는 거예요?
ทำอะไรก่อน
아, 그냥 이렇게 하는 거예요.
아, 바로요?
네, 막 하는 거예요, 이렇게.
아, 이렇게?
네.
이야, 불안하네 이거. 나 카메라 못 보겠다 이거.
남의 머리를 하는 건 처음이거든요, 제가.
아,
저도 어떻게 나올지 모르겠어요, 여러분.
팬분들 이거 보시고 탈덕
ยังไงก็หล่ออ่ะ
하지 마세요.
อืม
방금 팬분들 아마 100명 전에 떠나지 않았을까 싶습니다.
พยายามเสยผมอ่ะ โอ้โห
โอ้โห
그래서 이거.
왜 이렇게 많이 사요?
아니, 이거는 비주얼 할 것 같아요.
มูดคือ แบบ
제가. 그래서
มันจะเป็นทรงไหมอะ
โอ้
이렇게 했는데
โห เปียก
넣어줘야 돼요.
เปียก
네.
โมโนโตะคือแบบพี่โอเคไหมครับ
มันจะดีจริงๆเลยเหรอ เปียกแล้ว
อืม
자.
โอ้โห90นะ90 นะ
의상인데요, 다음은
네.
엄청 핫한 룩이 있어요.
와우.
Red look. 머리부터 발끝까지 red로 싹 하는 거예요. 그러면 이제 하루토의 red look을 보겠습니다.
อะไรอ่ะ
อ๋อเลยอะ
ไม่นะ
좋은데요? 이거는 또 이제 제가 또 좋아하는 의상이기도 하고 항상 저는 깔맞춤하는 것을 좋아해서 제가 봤을 때도 마음에 들어요.
อย่าเรียกว่าจับคู่ สี
만약에 이제 겨울에 딱 입어보려고
มันคือสีเดียวกัน
산타가 말아주세요.
<laughs> 두 번째 룩 모셔보겠습니다.
โอ้
봄에 딱
ย
어디 가도 나무에 꿀리지 않아요. 이쁜 나무들보다 더 빛나기 때문에.
หล่อจังวะ
오.
หล่อจัง
이제 옛날 중학교 때 이제 이름표 때요.
ว่า ทำไมหล่อจังเลย
어디서든지 나는 당당하게 김도영이다.
เหมือนทุกคนจะต้องมี อีพี minus one เนี่ย
날 알릴 수 있는 패션.
ทุกคนเลย
도영이 형은 가슴을 살리고.
이렇게 해도 얼굴 천재 씨는 생각이 없네요. 아, 감사합니다. 오늘 약간 입었던 옷들
네.
어땠는지 한번.
좋은 부분도 있었고 아쉬운 부분도 있었습니다. 아니, 저는 도영이 형 패션
오늘 제
존경 리스펙.
มือใหญ่อ่ะ
옷을 입어주셔서
ฮันจุนมือใหญ่มากเห็น
아,
한마디로 얼굴 천재는
ป้าที่จับกับพี่เมื่อกี้ มือแค่นี้
อืม
뭘 입어도 매력이 없다.
เอง
패션의 완성은 얼굴이다. 이거를 제가 또 깨닫게 된 것 같아요.
아,
네. 이것으로
네.
얼굴 천재편은 마무리하겠습니다.
예, 스바.
바.
3 นาทีต่อมาค่ะ
안녕하세요, 하루토입니다.
แล้วโตมาอีกแล้ว
지금부터 3분 트레저
อืม
방구석 합주 시작하도록 하겠습니다.
เล่นคอนเสิร์ตที่บ้าน
Let's go.
ยังไง
Hey girl, make 'em whistle like a missile.
ปอมปอม
Every time I show up, blow up, Make a whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I show up,
อ้า
blow up, 너 너무 아름다워 널 잊을 수가 없어.
ยังไง
그 눈빛이 아직 나를 이렇게 설레게 해. Boom boom 24, 36, 5 오직 너와 같이 하고파. 낮에도 이 밤에도 이렇게 너를 원해. 모든 여자들이 날 매일
เฮ้ยน่ารักอ่ะ เอาเมาส์มาเป็นนะ
คลิกเมาส์
원 시간에 맘을 원해 난 넌 심장을 도려내 보여봐 뼈만 내빼 넘어와라 내게 girl 이제 checkmate 게임은 내가 win. 난 널 택해 안아줘도 세게 누가 널 가로채 가기 전에 내가 이대로
มี
เออ
ฉาบมีฉาบ
너도 나 처럼 날 잊을 수가 없다면 널 향한 이 마음은 fire. 내 심장이 빠르게 뛰잖아. 점점 가까이 들리잖아. 휘바람
ก็ได้
휘바람 바람 바람 휘바라바라바라밤 휘바람 휘바람 바람 바람 휘바라바라바라밤 바람처럼 스쳐가는 흔한 인연이 아니길. 많은 말은 필요 없어. 지금 너의 곁에 나를 데려가줘.
ชอบ beatbox ของโยชิอ่ะ
แล้วก็หักนิ้วของ เก่งมากดนตรีสดด้วยแม่ สุดท้ายแล้วนะ
자, 오늘 뭐 하려고 이렇게 모였죠?
เขาจะทำสวดมนต์กันเหรอ
트레저의 오프닝 노래를 만들려고 왔습니다.
เพลงโลโก้
비트를 먼저 만들고 왔어요, 아사히가. Listen carefully. 좋은데요? 아니 어떻게 이렇게 띵 비트를 이렇게 만들어 버리시지? 3분 트레저 또 어떻게 살리지? 이런 게 뭐가 있을까? 뭔가 오프닝 노래들. 근데 진짜 없다.
เพลงไหนเนี่ย
우리도 만들어야 되나 봐. 그러면 우선 intro부터 그냥 바로 시작할까?
ไม่รู้เดี๋ยวลองฟังก่อน
그걸로 가자. Treasure, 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 오. Treasure, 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 오. 뒤쪽으로 한 마이너스 10 develop을 해줘가지고. Treasure, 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 treasure. 오, 괜찮은데? 괜찮지? 네, 괜찮은데요? Treasure, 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 오. Treasure, treasure, treasure.
อืม
Treasure. 오. Treasure, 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 treasure. 오. 우리 멋쟁이들 treasure. 봐줬으면 해줘.
แต่อีชุดนอนนี่ก็คือ
해줘는 좀 이상해요. 그죠?
โคอาล่า
우리 좀 봐줬음.
ที่จะอยู่ตรงนั้น
우리 좀 봐줬음 해서
หลายครั้งจนกว่าจะเอาไปซัก
이 노래를 만들게 됐어. 딱 여기 하고 너가 그거 구독해주세요. 뭔가 느낌이 온다. 해볼까? 오케이, 오케이. 이게 지금 올 때 빨리 해버려야지 느낌이 안 오고.
우리 멋쟁이들 TREASURE. 우리 좀 봐줬음 해서
이 노래를 만들게 됐어. 구독해주세요.
ไหนฟัง
집중하고 있어. 내가 지금 어느 순간부터 집중하면서 하고 있어.
ไหน ฟัง
심심할 때 가끔 놀러 오세요.
아, 가끔이면.
심심할 때 자주 놀러 오세요.
자주 놀러오세요.
이거를 떼창으로 가자.
오케이, 오케이. 알람 설정 좋아요 눌러주세요. 심심할 때 자주 놀러오세요.
어.
ฟัง
알람 설정 좋아요 눌러주세요.
น่ารัก
뭔가 유치원 같지?
โรงเรียนอนุบาล
마지막 네, 이렇게 해서 음악 작업된 인트로가 이제 완성이 되었는데요. 같이 만나서 처음 해봤는데
เพลงประจำเหรอ
너무 재밌어가지고 다음에도 꼭
เพลงประจำ อันนี้เหรอ
이렇게 기대해주세요. 기대해주세요. 자, 인사드리겠습니다.
ฮะ
Treasure, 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 treasure. Ooh. Treasure, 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 treasure. Ooh. Treasure, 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 treasure. Ooh. 3분 treasure.
อ๋อ
เออ
우리 멋쟁이들 treasure. 우리 좀 봐줬음 해서 이 노래를 만들게 됐어. 우리 좀 봐줬음 해서. 설정 좋아요 눌러주세요. 심심할 때 자주 놀러오세요. 랄랄랄 우리 함께 다 같이 놀아보아요. 심심할 때 자주 놀러오세요. 야야야
ดีอ่ะ
แล้ว
เพลงเราก็คือดีมากเลยอ่ะเราไปสร้างใจเฮกับพี่จูนชอบอ่ะ
เออ คือแบบคือชอบความที่แบบเขาทำเพลงเองอ่ะตั้งแต่ TREASURE แบบซีซั่น2ก็ทำเองอ่ะ
ใช่เออ แล้วก็ชอบมากเลยที่ เล่นคอนเสิร์ตในบ้านอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ ยใช่ไหมทำแบบ
ชอบนะพีคมาก
ชอบชอบชอบความที่จองวานเอาเมาส์มาคลิกเป็นทำเป็นเอฟเฟกต์ประกอบคือแบบ
เออ จังหวะจังหวะ
เออคือแบบดีมากเลยอ่ะ
จังหวะ เออแล้วแบบอาซาฮิก็หักนิ้วก๊อกก๊อกตลอดเวลา
เออโยชิ beatbox อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ยดีชอบชอบมาก
เออ จริง
อ่ะแล้วก็ฮารุโตะ
การเสยผมของเขานั้น
เป็นไวรัลที่แบบว่า
โอ
โอ้โห <laughs> โอ้โหคือ
้ โอ้ มากเออ
ตอนนั้นคือแบบเห็นนะแบบผ่านมาหน้าไทม์ไลน์แต่ว่าคือเรายังไม่ได้ดูจริงจังที่เหมือนแบบว่าเข้ามาดูในแบบ3 นาทีอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ วันคลิปนั้นก็คือบอกเลยว่าแบบ
ไวรัลมาก
อ่ะรูโตเป็นแบบไวรัลมากตอนนั้นคือแบบโอ้โหคลิปเสยคลิปเสยอะไรอย่างงี้
คือดีจ้ะดีมากๆจ้ะ
เออชอบอ่ะเออเป็น3 นาทีที่ ชอบมากแล้วก็บอกว่าแบบ มันน้อยไปนิดนึง ว่า3 นาทีอ่ะคือแบบมันไม่พอ
นี่เราสี่คลิปต่อหนึ่งครั้งแล้วนะ <laughs> แบบ
เออ
แล้วคิดดูถ้าเกิดเราทำ3 นาทีแล้วจบทำ3 นาทีแล้วจบคือแบบ เฮ้ย
โอ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่อีกอันนึงที่ชอบก็คือแบบว่าที่เยดำกับจองอูซ้อมร้องเพลงอันนั้นก็คือแบบโอ้โห main vocal ของพวกเรา โนรุมันนา โอ้ยแล้วก็ แล้วเพลงที่แบบที่แบบ ballad แบบ
เสียงดีมาก
จองอูคือแบบ
เสียงดีมากทั้งคู่คือแบบ
เออน่าอยากให้
เข้ากันดีดี
YG ทำแบบคอนเทนต์ขาย
vocal เหรอ
vocal แบบทุกคนเลย
อืม
เออแล้วก็แบบอยากให้แบบอยากเอาจริงก็อยากให้มี unit นะ unit แบบ unit แบบแรป unit vocal unit dance
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยไปเลย
YG ฟัง <laughs> YG
เอออยากให้มี YG ทำเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออโอเคสำหรับ EP เทปนี้12 นาทีของพวกเราก็สนุกสนานมาก
มา แล้วก็วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Treasure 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 อู้
โอ้
<laughs>
Treasure, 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 ooh. Treasure, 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 ooh. Treasure, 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 ooh. 3분 treasure.